สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ทั้งที่ผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะนะครับแล้วก็สมาชิก เอฟ ซี นะครับทั้งผู้ที่กด support สนับสนุนมาสวัสดีนะครับสวัสดีครั้งสวัสดีวันนี้วันดีนะครับผมนะฮะ จะนำนะครับหลักร้อยสามสูตรนะครับ ที่ประกบชนกันเป็นเลขเด่นมาให้รับชมรับฟังกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับขอฝากหน่อยนะครับคำเตือนนะครับคำเตือนเด่นๆเลยนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับถ้านำไปก็ให้นำไป เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจของท่านนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนนะครับไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับผมนะฮะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับและการคิดวิเคราะห์ส่วน ตัว บุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณด้วยย้ำนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมรับฟัง นะครับผมนะฮะ สถิติย้อนหลังนะครับเดินดีนะครับไม่ได้หมายความว่างวดต่อมาจะเข้านะครับและจะเดินต่อนะครับเป็นไปได้หมด ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะนะครับ เข้าใจเนาะนะครับทำความเข้าใจด้วยนะครับ ก็หลักร้อยนะครับที่ตามกันมาตลอดนะครับที่ตามกันมานะครับตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมนะครับ หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดงวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบสอง หนึ่งโหลพอดีหกเดือนเต็มนะครับ หนึ่งโหล นะครับหนึ่งโหลพอดีนะครับก็ผลสลากนะครับรางวัลที่หนึ่งก็ออกสามแปดหกนะครับ สามเจ็ดสอง สามแปดหก สามเจ็ดสองนะครับ ก็เข้ามานะครับนี่ สาม เจ็ด สองนะครับ อย่าลืมนะนะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับดูเสร็จแล้วก็กดไลค์นะครับดูเสร็จก่อนก็ค่อยกด Subscribe ก็ได้นะครับ ดูให้เสร็จก่อนเนาะนะครับ เขียนสวยๆหน่อยนะครับเผื่องวดหน้ามันเข้าอีกนะครับ อ่านะครับทุกอย่างห้าสิบ ห้าสิบนะครับ นี่ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สังเกตไหมครับ สังเกตไหมมันจะเข้าในแถวหน้าในกี่งวดแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดแล้วเข้าแถวหน้าหกงวดติดเลย อ่าสามนะครับ เขียนไว้ก่อน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกาหกสี่นะครับไม่ขออะไรมากนะครับสำหรับสามสูตรนี้นะครับขอถึงสิ้นปีนี้ก็ได้นะครับขอถึงสิ้นปีนี้ก็ได้เนาะนะครับอืม นี่นะครับเรามาดูกันไล่กันดูเลยนะครับทีละสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งไหนเนาะ สูตรที่หนึ่งนี่ไง สูตรที่เป็นหลักนี่ก็จะอยู่ที่สูตรที่สองเนาะนะครับสูตรที่สอง นี่นะครับ นี่สูตรที่สองที่ผมดอกจันไว้คือเดินดีเลยปีหกสี่จะยังไม่พลาดเนาะนะครับ มาดูในสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรในสูตรที่หนึ่งนะครับใครอยากดูสูตรนะครับก็ไล่ดูคลิปย้อนหลังได้เนาะนะครับไล่ลงไปดูเลยนะครับผมจะไม่ได้คำนวณแต่ละสูตรในคลิปนี้นะครับมันจะยาวเกินไปนะครับ เพราะว่า ผมก็ได้บอกสูตรไปแล้วนะครับย้ำเนาะถ้าใครเอาสูตรไปคำนวณก็อย่าไปแสวงหาอย่าเอาไปเก็บเงินอย่าเอาไปทำเป็นดิสเครดิตเป็นของตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าในนี้ผมก็แจกฟรีนะครับเออเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็น แนวทางนะครับให้ดูเพื่อความบันเทิงฝึก ทางคณิตศาสตร์กันนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งเนาะก็เข้าเนาะมันเข้าสามสูตรอยู่แล้วนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่อย่าลืมนะครับถ้า ให้หลักร้อยไปแล้วหลักหน่วยไปแล้วเนี่ยหายกันเนี่ยทิ้งกันเนี่ยไม่ได้นะนะครับฝากเป็นกำลังใจให้คลิปอื่นๆด้วยนะครับมีอีกหลายเทคนิคเลขเด่นบนบ้างนะครับเลขเด่นบนก็เข้านะครับเข้าแทบทุกสูตรเลยนะครับเดี๋ยวจะเอามายกให้ดูทีละคลิปละคลิปนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ ได้ที่เลขสอง สาม สี่ ห้า หก และก็แปดนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก และก็แปดนะครับ สำหรับหลักร้อยสูตรที่หนึ่งนะครับมาดูหลักร้อยสูตรที่สองนะครับเดินดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรที่ผ่านมาในปีหกสี่นี่คือเดินมาตลอดนะครับ นี่มาดูสูตรที่สองกันบ้างนะครับ สูตรที่สองได้ที่เลขแปดศูนย์หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ โอเคนะครับมาดูในส่วนของสูตรที่สาม หน้านี้ นะครับ นะ สูตรที่สามนะครับ เก้า สอง สามนะครับ สี่ ห้า หกนะครับ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ เขียนลงเลยนะครับผม เขียนแล้วนำมาเทียบกันดูนะครับเทียบชนกันดู สอง สาม สี่ ห้า หก แปดนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง นะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับสูตรที่สามนะครับ เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ สูตรที่สองปีหกสี่ยังไม่พลาดนะครับก็ถือว่าเดินดีนะครับถือว่าเดินดี ถ้าสมมุติพิกัดสูตรที่สองดับหลักร้อยก็ได้ลงไปแล้วเนาะดับหลักร้อยลงไปให้แล้วนะครับดับหลักร้อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ดูดับหลักร้อยกันก่อนดับหลักร้อย ศูนย์ สี่ สาม อ่ะฟังนะฟังเทคนิคนะครับนี่คือกันถ้าสมมุติว่ามันไม่เข้านะ ถ้าสมมุติเด่นหลักสองไอ้เด่นช่องเด่นสูตรที่สองใช่ไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าเราไม่พิจารณาถึงสองอันเนี้ยนะครับนำเลขดับเนี่ยมาตัดนะครับนี่เลขดับสูตร เลขดับงวดนี้นะศูนย์ สี่ สาม ตัดศูนย์ตัดสามตัดสี่เหลือแปด หนึ่ง ศูนย์นี่คือแบบไม่คิดอะไรนะนะครับคือไม่ไม่คิดอะไรเลยนะ เออนะครับ เหลือแปด หนึ่ง สอง เหลือสามตัวเออนะครับถ้าเอาเลขดับมาตัดนะถ้าเลขดับอยู่นะเพราะว่าเลขดับมันก็ตามสถิติมันนะครับ ถ้าใครถ้าใครไม่คิดอะไรเนี่ยนะครับงวดก่อนก็ดับดับดับนี่ดับอยู่นะครับงวดนี้ก็เดือนนี้ ศูนย์ สี่ สามนะครับ นี่ เนาะ ถ้าไม่สนใจเลขดับก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับเอาลืมวงกลมตัวนี้เดี๋ยวลืมขีดก่อน นี่นะครับ วันนี้นะครับผมจะตัดกันให้ดูครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เลขศูนย์มีกี่สูตรครับเลขศูนย์มีอยู่หนึ่งสูตรนะครับ นี่เลขหนึ่ง หนึ่งสูตรเลขสอง หนึ่ง สอง สามนะครับ ชนสามสูตรนะครับเลขสาม หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเลขสี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับเลขห้า หนึ่ง สองนะครับสองเลขห้านี่ไม่ติดไม่ติดสูตรที่สองนะทั้งๆที่เป็นสูตรเด่นนะครับ <coughs> เลขหกนะครับหนึ่ง สองนะครับ เลขหกก็ไม่ติดสูตรที่สองนะนะครับเลขเจ็ดนะครับ ไม่มีนะครับเลขแปด หนึ่ง สองนะครับ นี่มีสอง ถึงแม้สองสูตรก็ชนอยู่ที่เลขเด่นก็คือเลขแปดเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับเลขเก้าครับ เลขเก้ามีหนึ่งสูตรเนาะ นี่นะครับถ้าผมเทียบชนผิดนะครับก็บอกกันได้นะครับแต่น่าจะถูกเนาะนะครับนี่ตามนี้นะครับ ปึ๊บเด่นสุดนะครับสอง สาม สี่นะครับชนสามสูตรนะครับ สอง สาม สี่ชนสามสูตรใช่ไหม สอง สาม สี่อ่า <coughs> ชนสามสูตรคือสอง สาม สี่นะครับแต่ผมมีในใจอยู่นะมีตัวเดียว อืมมีตัวเดียว ในใจผมเนี่ยมันได้ตัวเดียวแหละ <coughs> วันนี้ชนสามเนาะนะครับ ก็จะ หวาดเสียวกันหน่อยทีเดียวนะครับหวาดเสียวลงจากเมื่อกี้ชนสี่ตัวนะครับมีมีงวดนี้ชนหนึ่งตัวเนี่ยที่มีเจ็ดเนี่ย เนี่ย งวดนี้เสียวสุดเลยชนตัวเดียวมาด้วยนะครับงวดนี้ลองดูนะครับหนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งพฤศจิกายน นะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครจะตามตัวเดิมเนาะก็ได้แค่สาม สามหลักก็ไม่เยอะนะครับไม่ถือว่าเยอะนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะครับร่ำรวยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดติดตามกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับสุดท้ายขอบพระคุณและสวัสดีทุกคนทุกท่านครับผมสวัสดีครับ